สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะหญิงก็จะพามาชมอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นลูกค้าของหญิงเองค่ะ เป็นลูกค้าหน้าร้านนะคะ ก็ลูกค้านะคะเลือกรถที่จะไปใช้งานนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเดี๋ยวแนะนำกันก่อนค่ะ รุ่นนี้นะคะก็เป็น Revo นะคะ เป็น D-Cab หรือว่าเป็น 4 ประตูนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2004 ตัว Entry นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็จะมีราคาอยู่ที่ 96,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสีเงินด้วยค่ะ บรอนซ์เงิน สีเงินใหม่นะคะ แล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ซื้อสดกันไปเลยค่ะ เราก็จะแถมนะคะเป็นของแถมมาตรฐานนะคะ ก็จะเป็น ประกันชั้นหนึ่งนะคะพรบฟิล์มพรมพยางค์กรอบป้ายตามนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเจ้าคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ ในโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวหญิงจะทิ้งไว้ให้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยู่ตอนนี้นะคะ ก็รีบจับจองกันได้เลยค่ะ รถมีพร้อมส่งมอบนะคะสำหรับ Revo นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Entry Mid High ตัวเตี้ยตัวสูงขับ 2 ขับ 4 นะคะ เราก็จะมีทุกรุ่นเลยนั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าเจ้าคันนี้นะคะ มีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทางด้านหน้าเลยนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าลูกค้าเนี่ยทำเป็น standard เดิมๆเลย ตัวด้านไฟหน้านะคะ ก็จะได้เป็นไฟ LED หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Entry ตัวสูงของเราค่ะ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ ส่วนเซ็นเซอร์ทางด้านหน้านะคะ ยังไม่มีมาให้ค่ะ ทางกระจังข้างหน้านะคะ เราก็จะไว้ใช้ระบายความร้อนนะคะ จากทางหน้าห้องเครื่องนั่นเองค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีตัวแตรนะคะไว้ให้ คันนี้บอกเลยนะคะว่าลูกค้าถ้าเกิดว่าขับลุยน้ำนะคะ ก็เรียกได้ว่าทัศนวิสัยทัศน์นะคะ ในการมองเห็นค่อนข้างที่จะดีเลย เรามีตัว Prerunner นะคะ เราก็จะมีเป็นกันชนนะคะไม่ใช่ค่ะ ตัวซุ้มทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้มาให้ด้วยนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นสี ดำนะคะ ตัดกับสีเทาดำนั่นเองค่ะ ส่วนตัวล้อแม็กและยางนะคะ ล้อแม็กนะคะ แล้วก็ยางค่ะ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ 26565 R17 นะคะ เป็นขอบ 17 นั่นเองค่ะ ก็จะได้ยางเป็น Bridgestone ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวหญิงขออธิบายรวดเร็วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปหญิงจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ค่ะ ส่วนทางด้านกระจกนะคะ ก็จะมีไฟมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีตัวโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ ตรงนี้ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกติดฟิล์มนะคะ 80 รอบคันค่ะ แถมกันสาดมาให้ค่ะ แล้วก็จะเป็นเบ้ามือจับ Kevlar นะคะ ของ Toyota แท้แบบนี้เลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าตัวนี้นะคะ ติดแล้วก็หล่อทุกคันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านฝั่งคนนั่งกันก่อนละกันนะคะ แผงประตูนะคะ ตรงนี้ตัว Entry นะคะ ก็จะเป็นผ้านะคะ ยังไม่ได้เป็นเบาะหนังนั่นเองค่ะ ลายผ้าก็จะเป็นเช่นนี้เลย มีอุปกรณ์พร้อมรอส่งมอบนะคะ มีที่วางแก้วนะคะ มาให้1จุดค่ะ ที่เก็บของนะคะ มาให้2ชั้นนั่นเอง แล้วก็ทางด้านบนนะคะ ก็จะมีเป็น กระจกมาให้แต่ว่าไม่มีไฟนะคะ ไฟก็จะใช้เป็นตัวกลางนะคะ เบาะยังปรับเป็นแมนนวลอยู่นะคะ ทางด้านหลังค่ะ ข้างในก็กว้างขวางเลยนะคะ ซุ้มล้อหลังนะคะ ตัว Prerunner นะคะ นั่นก็คือตัวสูงนั่นเองก็จะมีตัวบันไดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะคำว่า Prerunner ไฟหลังนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าขับกลางคืนนะคะ ไฟสว่างอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนตัวกันชนนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำค่ะ ตัดกับสีเทานั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นเทาดำนะคะ ก็จะมีอักษรนะคะคำว่า Hilux นะคะ แล้วก็ Hilux Revo ค่ะ ตัวนี้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะอยู่ด้านบนที่เปิดประตู แต่ว่าตัวนี้ค่ะเป็นตัว Entry เริ่มต้นนะคะ เรายังไม่ได้มีกล้องหลังมาให้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะติดเพิ่มก็ติดเพิ่มได้นะคะสำหรับลูกค้าเคสนี้ค่ะ เขาบอกว่าก็ ยังไม่ต้องติดนะคะ ถ้าเกิดว่า จำเป็นแล้วเดี๋ยวเขาจะมาติดเพิ่มทีหลังนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านในกันบ้างนะคะ อ้ออีกนิดนึงค่ะ ตัวนี้เรายังไม่มี blind spot นะคะ หรือว่าจุดเตือนมุมอับมาให้ค่ะ นี่เลยนะคะ ทางด้านในนะคะ อันนี้หญิงแถมนะคะเป็น นวมหุ้ม belt นะคะของ Toyota มาให้ด้วย ก็จะใส่อุปกรณ์มาให้แบบนี้เลย มือเปิดนะคะเป็นโครเมียมค่ะ ตรงนี้จะเป็นวัสดุหนังนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผ้า กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ปรับพับไฟฟ้าค่ะ ทุกบานเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ จะออโต้เฉพาะคนขับ อันนี้เป็นล็อกกระจกนะคะ ไม่ให้สำหรับเด็กนะคะ เล่นกระจก 3 บานหลังนั่นเอง ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วนะคะ ส่วนกุญแจนะคะ ก็จะเป็นพับเก็บนะคะแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นล็อกยาง ที่ล็อกยางอะไหล่นะคะ หญิงก็แถมให้ลูกค้าด้วย เบาะนะคะ ปรับพับเป็นแมนนวลอยู่ค่ะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยขอไปเร็วนิดนึงนะคะพอดีว่าฟ้าร้องแล้ว ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็หน้าจอวิทยุค่ะ มีแอร์ส่วน ที่จุดบุหรี่มีให้ 2 จุดนะคะ ทางด้านล่างก็จะเป็นที่วางของที่วางแก้วให้ค่ะ มีปรับโหมด Eco Power นะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีที่วางของ แล้วก็จะมีบล็อกเก็บของให้ด้วย เดี๋ยวหญิงจะ เปิดหน้าจอรถให้ดูนิดนึงนะคะว่า พอหมุนกุญแจแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแถมกันบ้างนะคะ รถคันนี้ราคา 906,000 นะคะ ก็จะได้เป็นประกันภัยชั้น 1 พรบฟิล์มเอ็กซ์ตร้าโคเซรามิกค่ะกรอบป้ายขัดเคลือบสีก่อนออกรถ 1 ครั้งนะคะผ้ายางปูพื้นส่วนลดอะไหล่ค่ะ ฟรีค่าแรงเช็คระยะ รับประกันเครื่องนะคะ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลค่ะพ่นกันสนิม 1 ครั้งก่อนออกรถนะคะ น้ำยาขัดเคลือบสี 1 ขวดค่ะ กระเป๋า ร่ม กันสาดนะคะ พื้นปูกระบะ liner ค่ะ กรอบรองมือจับนะคะ เป็นลาย Kevlar ค่ะ ส่วนลดเงินสดนะคะอยู่ที่ 40,000 บาทค่ะ แล้วก็จะมีนวมหุ้ม belt นะคะ แล้วก็จะเป็นล็อกยางอะไหล่เพิ่มมาให้ค่ะ มาดูค่าใช้จ่ายวันรับรถมั่งค่ะ ก็จะมีราคารถนะคะ ค่าจดทะเบียน 6,100 บาทค่ะ มีมัดจำนะคะอยู่ที่ 5,000 บาท ได้ป้ายขาวเราคืนเงินค่ะ ส่วนลดอยู่ที่ 40,000 บาท หักเงินจองอยู่ที่ 5,000 บาท รวมเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่ 872,100 บาทนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ พามาชมแล้วนะคะกับเจ้า 4 ประตูนะคะ 2.4 Prerunner เป็นตัว Entry นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง ราคาเจ้าตัวนะคะอยู่ที่ 96,000 บาทค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ ลูกค้าซื้อสดค่ะ ลูกค้าได้ส่วนลดอยู่ที่ 40,000 บาทนะคะ แล้วก็ของแถมมาตรฐาน เดี๋ยวก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะทิ้งไว้ให้นะคะว่าลูกค้า เจ้าคันนี้นะคะ ลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะคันนี้เดี๋ยวลูกค้าจะมีเอาไปติดตู้ด้านหลังเพิ่มด้วยนะคะเดี๋ยวหญิงจะแทรกรูปภาพนะคะท้ายคลิปไว้ให้ค่ะว่าคันนี้นะคะแบบ standard เดิมๆเลย ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยว หญิงจะแทรกรูปนะคะ ที่ลูกค้าไปติดตู้มาให้ด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ หญิงทิ้งเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ทางด้านล่างเรียบร้อยแล้ว วันนี้ชมคลิปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หญิงด้วย เป็นกำลังใจให้หญิงด้วย เดี๋ยวยังไงวันนี้หญิงจะขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันได้ใหม่ในรีวิวหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ
คันนี้หญิงต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะ ซึ่งลูกค้าค่ะก็ซื้อเงินสดมาชำระเงินก่อนนะคะแล้วค่อยให้หญิงไปติดตู้ ลูกค้าให้กุญแจหญิงไว้ทิ้งรถไว้กับหญิงเลยนะคะ อีกวันนะคะเราถึงไป ในวันเดียวกันค่ะ หญิงนำรถไปติดตู้ให้ลูกค้าก็ให้เงินด้วยนะคะ บอกว่าฝากเติมน้ำมันหน่อย หญิงก็ทำให้ลูกค้านะคะ ทุกขั้นตอนค่ะ หญิงส่งให้ลูกค้าหมด ไม่ว่าจะเป็นเติมน้ำมันนะคะ การติดตู้ค่ะ ติดไปถึงไหนแล้ว หญิงส่งให้ลูกค้าตลอด รายงานลูกค้าตลอด และที่สำคัญเลยนะคะ ลูกค้าก็ฝากหญิงจอดไว้อีก1คืนด้วยนะคะ ซึ่งลูกค้าไว้ใจหญิงมากๆ หญิงต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับหญิงค่ะ